วันนี้จะมาให้ดูนะครับ เทมเป้ที่ผมทำไว้นะครับ ได้ทั้งหมดนะฮะได้ทั้งหมดสิบหกไอ้สิบสองถุงนะได้ทั้งหมดสิบสองถุง ก็ ใช้ ผมใช้ถั่วเหลืองซีกนะฮะถั่วเหลืองซีก หนึ่งกิโลนะครับได้เทมเป้ใส่ถุงซิปเนี่ยทั้งหมดสิบ สิบสองถุงนะครับ ก็ขั้นตอนนะครับขั้นตอนถ้าใครอยากจะทำนะครับใครอยากจะทำของที่ต้องเตรียมเตรียมใช้ก็จะมีอะไรบ้างนะครับมีเข็ม มีแอลกอฮอล์นะครับฆ่าเชื้อ แล้วก็ถุงซิปนะฮะถุงซิป นะครับ แล้วก็เชื้อรา ไลโซปัสนะเชื้อรากินได้นะเชื้อราที่ทำเทมเป้ไลโซปัสนะครับ ก็ ถั่วเหลือง ถั่วเหลืองซีกหนึ่งกิโลเนี่ย ใช้เชื้อราเนี่ย ทั้งหมดนะประมาณสองช้อนโต๊ะนะสองช้อนโต๊ะแล้วแต่สูตรสูตรใครสูตรนะไม่ไม่ฟิกนะสูตรใครสูตรมันนะครับแต่ที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็คือสองช้อนโต๊ะนะครับก็คือเฉลี่ยได้ทั้งหมดนะเอามาใส่เฉลี่ยได้ทั้งหมดสิบสองถุงนะครับ ก็ใส่ทุกถุงนะครับ ก็ขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่ที่จะทำนะครับ ขั้นตอนที่จะทำนะครับ ก็ นำถั่วเหลืองเนี่ยนะฮะหนึ่งกิโลเนี่ยที่เป็นถุงๆเนี่ย เอาไปแช่นะครับไปแช่น้ำนะครับ ให้ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งวันนะ แช่แช่เลยหนึ่งวันนะครับ นะฮะจากนั้นก็ ล้าง ล้างน้ำที่เราแช่ออกแล้วก็เอาไปต้มให้มันสุกนะครับต้มให้มันสุก พอสุกแล้วนะครับ เอาออกมาใส่ถาดนะครับให้น้ำสะเด็ดออกมาออกมาใส่ถาดผึ่งให้แห้งนะครับผึ่งให้แห้ง จากนั้น ก็นำถั่วเหลืองเนี่ย มาใส่ถุงอ้อลืมไปถุงที่จะใส่เนี่ยถุงที่จะใส่เนี่ยเจาะรูให้ให้หมดนะเจาะรูให้หมดนะครับก่อนเจาะรูเข็มเนี่ยต้องฆ่าเชื้อนะครับใช้เข็มเจาะนะครับ ต้องใช้ แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อที่เข็มนะครับทุกครั้ง ก่อนที่เราจะเจาะถุงนะครับ ก็เจาะทุกถุงนะครับจากนั้นเราก็เอา เอา ถั่วเหลืองซีกเนี่ย ใส่ลงไปให้เต็มถุงประมาณนี้นะครับ ที่เห็นน้ำดำเนี่ยคืองานะครับกับขี้ม่อนนะครับอันนี้อันนี้ใส่เพิ่มต่างหากอันนี้เราอยากเราอยากทาน ส่วนผสม อ่าไม่อยากอยากทานส่วนผสม ขี้ม่อนกับงามันก็จะหอมนะฮะก็ใส่ลงไปแต่ถ้าเราไม่ใส่ก็ได้นะครับก็เป็นถั่วเหลือง ล้วนๆก็ได้นะครับแล้วแต่ นะครับ ก็ พอเราใส่ครบทุกถุงแล้วนะฮะแล้วเราก็เอาเชื้อราเนี่ย เชื้อราที่กินได้เนี่ยไลโซปัสเนี่ยเอามาใส่ให้ครบทุกถุงใส่ให้ครบทุกถุงนะหยอดใส่เลยนะเฉลี่ยหยอดใส่ก็คือเน้นนะครับก็คือตามสูตรสูตรนะฮะก็คือที่ผมใช้อยู่ก็คือสองช้อนโต๊ะเฉลี่ย หนึ่งกิโล นะครับ ก็จากนั้นเราก็มาสถานที่ที่ที่ต้องวางนะครับเป็น ห้องที่สามารถระบายอากาศได้นะครับห้ามโดนแสงแดดนะครับ ห้ามโดนแสงแดดก็ วางผึ่งแบบนี้ที่เห็นเนี่ยวางผึ่งแบบนี้ ให้ครบสามสิบหกชั่วโมงแล้วลาเนี่ย ลาเนี่ยมันจะเดินเต็มขาวเลยแต่ถ้าลาเดินไม่เต็ม เราก็เพิ่มได้นะครับแต่ถ้าลาเต็ม สามสิบหกชั่วโมงแล้วเต็มเต็มแน่นเอียดหมดขาวหมดเลยนะก็นำเข้าตู้เย็นได้เลยนะครับพร้อมที่จะกินได้เลยเข้าตู้เย็นใช้ช่องใช้ช่องฟิตนะฮะใช้ช่องฟิตเข้าตู้เย็นได้เลยนะครับ ก็ ของอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะก็คือหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะนี่จะมีเห็นไหมมีรอยเจาะเนี่ย จะมีรอยเข็มเจาะโบโบอยู่เนี่ย เต็มหมดนะ ก็อันนี้ขั้นตอนนี้ก็คือผึ่ง นะฮะวางวางวางรอเพื่อจะให้เชื้อราเดินนะครับ นะให้เชื้อราเดินนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะก็ทำไม่ยากนะไปทำกินได้อันนี้เทมเป้ตัวนี้ก็คือแทนเนื้อสัตว์นะฮะแทนเนื้อสัตว์ประโยชน์ช่วย ระบบลำไส้เรานะครับช่วยระบบลำไส้เรา ก็แทนนะแทนเนื้อสัตว์ได้เลยนะครับเพราะถั่วมันก็ เป็นมีโปรตีนอยู่แล้วนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้ไปทำทานนะครับมีประโยชน์ผมก็เอามาทาน เนื้อสัตว์บางทีผมก็เอ้ยเอามาทานอ่ากับสลัดผักแล้วก็ เอามาผัดกินด้วยนะฮะกับผักอ่ะก็อร่อยดีนะใช้ได้ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ